พี่อังหาผมไม่เจอจริงเหรอพี่เอาว่ะ
ไปแล้ววะกูเลยแล้วอะ
พี่อังหาไม่เจอว่ะ
ไหม
ครับพี่
นี่เอากาชาเกลือตั้งแต่ตาแรกเลย
GM ไม่รักพี่ GM ไม่รักนี่คือสิ่งที่เรียกว่า innovation นวัตกรรมครับผมนวัตกรรม
อะไรมันเป็นคอมเพรสเซอร์แอร์พี่อ่ะ
พี่เดี๋ยวผมเดินไปหยิบน้ำก่อนนะแล้วก็หาผมให้เจอแล้วกันเอ้ยเดินไปหยิบหาอะไรกินด้วยกันวะ
ไอ้ไม้ไปกินไปเอาน้ำใช่ปะ
ได้
ใช่ใช่
ใจร้าวมันเป็นป้ายพี่ใจร้าวมันเป็นป้าย
ไอ้สัตว์
stream ที่ช่องใจเราทุกวันนะครับผมเอาแล้วครับผมก็กลับมาอยู่กับเกมซ่อนแอบกันอีกแล้วโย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 ก็วันนี้มาลุ้นกันนะครับผมว่าผมเนี่ยจะซ่อนแอบได้เนียนขนาดไหนกันนะครับผมยังไงก่อนจะดูคลิปกันนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องใจร้าวด้วยนะครับผมก็ถึง 500,000 sub แล้วครับทุกคนฝากทุกคนด้วยนะครับผมแล้วถ้าใครชอบหรือสนุกนะผมก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมเวลาผมอ่านผมก็จะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม Let's go มาวันนี้นี่อะไรก็ช่างกันทุกคนขอให้ไม่ได้ถังน้ำธรรมดาคูณ2นะผม
อ๋อ
กาชา
พี่อังพี่อังเลี้ยวขวา
อ่า
พี่อังครับถ้าเห็นอะไรขึ้นมาผมอยากจะบอกว่าพี่อังใจเย็นนะครับ
<laughs> อ๋ออันนี้เหรอ
What the
งานฮีท
กูเพิ่งเปิดตีมากูก็โดนแล้วเหรอเฮ้ยนี่พอดูจากไกลๆก็เนียนนะทุกคนเพราะว่าปกติตามเมืองเนี่ยมันต้องมีถังน้ำอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดานะ
เฮ้ย
พี่อังหาผมไม่เจอจริงเหรอพี่เอาว่ะ
ไปแล้ววะกูเลยแล้วอะ
พี่อังหาไม่เจอว่ะ
ไหม
ครับพี่
นี่เอากาชาเกลือตั้งแต่ตาแรกเลย
GM ไม่รักพี่ GM ไม่รัก
กูยังชอบเลยว่ะแล้วพี่อังเขาก็ไม่เจอด้วยนะเนี่ย
อ๋อพี่เจอละ
ใดๆคือโอ๊ตนะ โอ๊ต
เหี้ยเกลตีนดิ
ไอ้ กูถามจริง
แล้วพี่จะไปซ่อนตรงไหนได้วะเนี่ย
ใครวะไอ้เหี้ยใครไปล่ะ
อยากแตก
ไอ้แค่มึงไม่มีที่อื่นหรอวะ
ไม่มีนะไอ้ ใช่พี่ใช่มันแอบไม่ได้พี่
ขอเติมเลือดหน่อยพี่ขอเติมเลือดหน่อยตอนนี้
มันแอบไม่ได้จริงอันนี้แอบไม่ได้จริง
เออก็จะปล่อยไว้ให้ไงจะปล่อยไว้ให้ไง
อยู่เฉยๆดิ อยู่เฉย
ขอแค่เติมเลือดนิดเดียวเองไปอยู่ที่เดิมไป
ผมจะไปอยู่ที่เดิมครับ
น่าสงสาร
กูอยากให้มึงไปอยู่ตามงานวัดอะไอ้เคมึงเป็นแบบว่าชิงช้าสวรรค์ได้เลยนะ
เราหาคนอื่นไม่เจอกันเลยว่ะ
ๆโอ้ย
จริงอะเด็ก
พี่ไม่รู้แล้วไอ้เคอะมันแกล้งเหลี่ยมพี่เพื่อดึงพี่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไอ้เหี้ยของกูวนกลับมาอีกรอบยังเจอเลยไอ้เหี้ยกูบอกให้
โอ้ my god
ไอเคมึงไม่ต้องย้ายหรอกกูว่ามึงอะไม่ได้โอกาสที่2ที่3ละจริงๆ
ลา ถ้าตานี้พี่รอดนี่คือพี่ต้องปฏิหารย์
Hello, it's me.
มาก กูไม่สามารถอยู่กับที่ได้กูต้อง
พี่อังจุกไปพี่พี่อังจุกไปพี่อังจุกไปพี่อังจุกไป
แคนดี้แคนดี้แยกกันแยกกันแคนดี้ไปทางนู้นเดี๋ยวพี่ไปทางนี้ อ๋อเห็นแล้วกูเจอยังเยี่ยมแล้วอ่ะ
เดินล้อมแล้ว
ไอ้ แม่งแอบยังไงวะพี่ไม่ต้องกลัวพี่ผมจะเป็นคนเดียวที่ทำให้พวกเราชนะผมบอกเลยนะพี่จอยของผมไม่ต่างจาก AK ตัว X
ใช่เหรอ
แต่ผมแอบเนียนกว่า
เอาว่ะ
สาดกระสุนเลยถ้างั้นอ่ะกูสาดกระสุนเลย
ทำไมกูอยากให้ไม้ตายยังไงไม่รู้อะ
อุ้ยพี่จอยเฉียดพี่จอย
ไหน นั่นน่ะ กูไม่เชื่อมึงหรอก
เอา
จุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้น
แม่งเอ้ยมันต้องแกงกูแน่เลยวะ
เออมันมีคนเกรงอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครหาเนี่ย
ผมหาพี่
งั้นรอดละ
เฮ้ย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 
พี่อา
เฮ้ยเคเป็นกูเหรอวะเชี่ย
ใช่หรอเราดีกันก่อนนะตานี้เราดีกันก่อนนะโอเคนะ
ใช่เราต้องดีกันเพื่อนไม่งั้นเราจะโดนด่าว่าคู่หูกาก
เราร่วมมือกันเพื่อจะด่าคนอื่นว่ากาก
แถวนี้มีใครมีวิศวกรบ้างไหมครับผมเจอเหล็กที่มันยืดออกมาจากอะไรไม่รู้ครับเนี่ย
ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย
ยิงเลยเหรอครับคุณวิศวกรเอาเลยเหรอครับ
ยิงเลยครับยิงเลยครับเราไม่ควรให้ใช่ไหมครับ
ขออยู่ด้วย
พี่อ่างจุดที่พี่อ่างยืนนี่มันโคตรไม่เนียนเลยพี่
งั้นรอดละ
โอ้ยข้างหลังเลย
โอเค
draw อุ้ยโอ้โห
โอเค
อีกแล้ว
โคตรเนียนโคตรของโคตรของโคตรของโคตร
จริงเหรอวะ
ตุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ
มี
เชี่ยพี่จุดไอโอ๊ตจุดไอโอ๊ตไม่จุดเหลี่ยมวะ
ไม่เนียนจะเสือกเหลี่ยมไหมไอ้สัตว์เหลี่ยม
ไอ้เหี้ยแม่งเหลี่ยมจริงพี่ไอโอ๊ตแม่งเหลี่ยมจริง
เหลี่ยม โอ้
กูให้โอกาสสารภาพบาปว่าไอเนี่ย
ไฮเดรเกน
มุมไม้นี่โคตรเหลี่ยมบอกเหลี่ยม
ไม่ได้เลยไม่ต้องเลยวะ
ใช่
จัดเลยอะ
แต่ไอโอ๊ตเหลี่ยมกว่าพี่ไอโอ๊ตไม่เหลี่ยมไอโอ๊ตโกง
พี่ไม่มีวันหาเจอผมบอกเลย
ไม่
ผมว่าผู้พัฒนาเกมยังหาไม่เจอ
เราจะเนียน
ผมเชื่อในโชคชะตาครับ
อ๋อเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ว่ากูเห็นอะไร
ไม่เชื่อได้ที่ไหนอะไร
โอ้โห
ไอ้มันเป็นอะไรกับอันนี้วะเนี่ย โอ้กูระเบื่ออันนี้ไอ้
มีคนโอดครวญ
ไอเค วันนี้มึงแม่งเกลือจริงวันนี้มึงเกลือสัตว์
ไอเคนี่อันธพาลนะ
ได้ของเล็กชัวร์จริงๆ
ได้ปะเนียนเนียนเชื่อผมว่าเนียนอันนี้ผมว่าเนียน
หรอ ใช่อยู่
ไอเคนี่ขนาดกูอยู่อีกฟากตึกหนึ่งของมึงนะกูยังเห็นมึงเลย
อ๋อ ไอ้นี่ใครเนี่ยเอาจุ่มเข้าไป
มันหลบไม่ได้พี่มันหลบไม่ได้ผมเอง
แล้วว่าออกมาให้เห็นชัดๆไม่
เนี่ย ตัว
ออกมาแล้วครับ
งั้นพี่จะเอา
จุ่มทำไม
ออกมาแล้วครับมันหลบไม่ได้ครับ
สไนสอง นั่นแหละคือพี่มอง
มันหลบไม่ได้ไอ้เหี้ยเราก็ได้ไอ้เหี้ยที่สองรอบติดโอ้โหกูอย่างชอบ
พี่อยู่สุดถนนแล้วพี่มองเคไปพี่ยังต้องแหงนหน้า
โอ๊ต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 ใจเย็นโอ๊ตขอเปลี่ยนรอบนึงได้ไหมขอเปลี่ยนรอบนึง
ผมว่าใช่นะพี่ นี่บนหัว
พี่อาขอเปลี่ยนรอบนึงพี่ขอลองเปลี่ยนรอบนึงขอเปลี่ยนรอบนึงผมเชื่อในโชคชะตาของผมพี่
อ่ะรอ
รอ
โอ้พี่กำลังจะเปลี่ยนร่าง
เฮ้ย มันหายไปแล้ว
คือที่ประจำพี่จอยไงตรงเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ยมันหายไปแล้วมองไม่เห็นเลย เฮ้ยหายไปแล้ว
เอาว่ะเนียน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  อ้า อ้า อ้า
จะโดดทำไมเรายิงไม่โดน
เออ ยากพี่อังยากยากพี่ยากพี่
ยากเหรอ
ยาก
เฮ้ยมันหายจริง
เอาว่ะมีคนจุกว่ะจุกคิงโปรว่ะ
เอาว่ะ
โอ๊ตหาเจอไหม
ไม่ หัวร้อนสมัยนี้ไม่น่าจะมีฟังก์ชันนี้นะ
พี่ มีพี่ผมอะไปโลกอนาคตด้วย Time Stone มาแล้วพี่ผมรู้ว่าสิ่งนี้มันมีอยู่ในโลกอนาคตพี่เชื่อผมนี่
หาแคนดี้ไม่เจอ
เอาอะไร
คือสิ่งที่เรียกว่า innovation นวัตกรรมครับผมนวัตกรรม
มันเบเกอร์แอร์เนี่ย เฮ้ย
ไอ้
นี่นะมึงนวัตกรรม
นก
Innovation
ที่จูไปไหน
โอ้เป็นคนหาสินะ มาหาตอนแต่ละทีนี่แบบแต่ละคนดูเนียนๆทั้งนั้นเลย
ไปที่อื่นแค่นี้ไปที่อื่นไป
ไปไม่ได้อะ
ขอตรงนี้ขอตรงนี้ขอ
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่อัง
ปล่อยกูเถอะ
คือถ้าสมมติว่าเขายิงแคนดี้โดนใช่ป่ะเขาจะตัดสินใจเลยว่าตรงนี้ไม่มีคน
ไอ้ ถ้าได้ของเนี้ยมึงไม่
มันเป็นจิตวิทยาเว้ย
ใช่ไอ้ครอบครัวล่ะไอ้เคจะแอบตรงไหนกูถามจริง
มันเป็นจิตวิทยา
ไม่มีใครเจอจอยหรอกจริง
มึงมีครอบครัวเหรอวะไม้
<laughs> กูใช้ความหน้าด้านล้วนๆเลย
ไอ้ไม้ใช้พลังครอบครัวว่ะ
I got family
I got family.
อเล็กปะวะใช่ป่ะน่าจะเล็ก โอ้โห
เอ้านึกว่าใคร
โหขยะยังไงก็คือขยะวันนะค่ำทุกคน
อย่างน้อยมึงก็ยังสัญชาติเดิม
<laughs> เปลี่ยนจากขยะเป็นขยะไอเวน
ครอบครัว
ครอบครัว
ป่าได้ของเล็ก
เฮ้ย ไม่ใช่วะ
กูยังเป็น family เหมือนเดิมไปเค
ที่ของเคเป็นต่าง
<laughs> อยากโดนยิงเว้
เวลาทำศพพี่อังก่อน
ย มา นี่มา มานี่มาบอกแล้วผมว่าพลัง
เห็นเลยว่ะ
family ครับ
โอ๊ตเนี่ย
โอ้โหกูแตกแน่เลยอ่ะอย่างเงี้ย
อุ้ย อะไรอ่ะ
โอเค เราใช้ทฤษฎี
ผมจะโชว์ให้ทุกคนดูนะผมว่าถ้าเราจะซ่อนเสือเราต้องซ่อนใน
ทฤษฎีนกกระจอก
เนี่ย
ป่าครับ
เอ
ที่
เห็นไหม
โดดเองหรือเปล่า
พี่เอง
เนียนดูไอ้เหี้ยใครจะเห็น
เดี๋ยวนะ กูว่าไม่ใช่แล้วนะ
ไอ้จัด ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ยุทธการเสือซ่อนป่ากู
ไอเคตาดีว่ะ
นี่
คนเปลี่ยนเนต
โอ้ โอ้ชิต
น่าเกลียดมาก
โอ้
โอ้โอ้
ควายเอ้ย
ของขนาดใหญ่หมดไอ้เคมึงอย่าพากูไปสิมึง
เออโอเคนั่นแหละกูอ่ะมึงโอเคมึงเข้าถนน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 โอเคปะโอเค
โอ้โตลงล่าง กูไม่เจอก็เลิกเล่นได้แล้วบอกเลย
เจออะไรอีกตัวนึงด้วยวะ
เห็นยังเห็นยัง ใครอ่ะอันนี้ใครอ่ะ
ไม่ไออันนี้สิ่งที่เราเห็นเนี่ยบางทีอาจจะเป็นภาพลวงตาเข้าใจปะ
ผมแจ้งมาก
โอ๊ยโอ๊ย
You're the last one. Complete the mission.
เฮ้ยไอ้ไมโลได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวให้โอกาสเปลี่ยนร่างก่อน
ไหนดูดิ
นี่ไง
Just do it!
เหลือมึงคนสุดท้ายนะไม้
โอ้โหไม่เดียนตรงไหนเอาปากกามาวง
มันไม่เนียนตรงที่มึงหันด้านผิดด้านอะ
ไอ้ไม้อ่ะมันเป็นไอ้นี่เว้ย
ไม่เชื่อ
เป็นวิญญาณเป็นวิญญาณเพราะว่าฉันคือวิญญาณ
อะไรก็ไม่รู้ว่าที่ติดอยู่ข้างฝาผนังอ่ะบอกแค่นี้แหละ
นี่เคมเอาไงกูวะงงไงวะ
อย่างเนียนเลยรอได้
เย้
มันขึ้นไปสูงสุดเลยจอยเมื่อกี้
นวัตกรรมทุกคนนวัตกรรมนวัตกรรมทุกคนเชื่อผมรถติดแก๊สรถติดแก๊สไอเคเอาจริงนะถ้าเมื่อกี้มึงอยู่ตระกูลฮิวงะนะไอได้สีขาวกูไล่มึงออกจากตระกูลแล้วเมื่อกี้
กูเป็นเนตที่ยังไม่เบิก
กูเห็น
มันจะโหดมาก
กูรอดได้ยัง
ใครเนี่ยใครเนี่ย
พี่ขอผมเปลี่ยนร่างก่อนเลยพี่
ติดดอสด้วยว่ะเคมึงไม่เห็นได้ไงเนี่ย
ไอ้เหี้ยเคไอ้สัส ไอ้เหี้ยมันยิงเลย
กูเนตปลอมเหรอ
ใจ
เออ
Oh shit. Here we go again.
ทำไมมึงอะต้องอยู่ข้างนอกเว้ย
เออกูว่ากูได้ไอเคกูว่านี้กูได้
เราหาในโกดังไปยัง
นี่ไงอยู่นี่ไง
คือจะให้พี่ซ่อนยังไงตาแรกตอนที่ไม้พี่เป็นแทงน้ำ
ใช่เหรอ ทำไมผมยิงแล้วเลื่อนไม่ลดวะ
ใช่หรอ
ไอ้เคเนียนว่ะ
ว่ามันคือเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวพี่ไปหาเราพี่ไปหา
ไอ้สัตว์โดนกูได้ไง
สรุปต้องให้ไปอยู่ปะเนี่ย
ไปพี่มาหน่อยมาหน่อย มันใช่อันนี้ไม่ใช่เหรอวะ เนี่ย
ไอโอ๊ตปล่อยกูไปก่อนโอ๊ต
ไม่มีอะไรจะสั่งลาเปล่า
ถ้าใครฟังอยู่นะครับผมพยายามแล้วครับ อย่าไม่ทะลุ
โอเคไม่ต้อง
โอ้โห มึงแม่งเวทตรงไหนเอาปากกามาวงนะ พี่เดี๋ยวผมเดินไปหยิบน้ำก่อนนะแล้วก็หาผมให้เจอแล้วกันเอ้ยเดินไปหยิบหาอะไรกินด้วยกันมา
ไอ้ไม้ไปกินไปเอาน้ำใช่ปะ
ใช่ใช่
ใจร้าวมันเป็นป้ายพี่ใจร้าวมันเป็นป้าย
ไอ้สัตว์
รั้วแล้วเลาะรั้วเลยถ้าเจอแผ่นป้ายก็ยิง
เอาวะเอาวะเนียนเนียนจัด
อย่างโกง
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
โตขี้มอคือบังบังคือบังกับติงตรงเอา เอ้า
น่าจะอยู่ในโกดังเล็ก
ไอ้เหี้ยกูตายได้ไง
มึงซ่อนที่โล่งขนาดนั้นเป็นใคร
ไอ้ตัดมีคนบอกไอ้เคว่ามึงฟ้องไอ้เปรตไอ้เค
แบบไม่น่าขยับเลยแคนดี้เห็น
กูตามเกมกูไม่ได้ฟ้อง
ตามเกม พวกเดียวกูมึงบอกแล้วพี่ไอโอ๊ตเดินออกไปโอ๊ตเดินกลับไปที่ทางเดิมเมื่อกี้นั่นแหละไอ้ศาลเจ้าอ่ะศาลเจ้าเดินไปหน้าโกดังหน้าโกดังเดินหน้าโกดังหน้าโกดังนั่นแหละยิงมัน พี่แต่เมื่อกี้จุดผมเนียนใช่ป่ะถ้าไอเคไม่บอก
เหี้ยอะไรมันเนี่ยกูยังเห็นเลย
ก็มึงเป็นพวกเดียวกันมึงจะไม่เห็นได้ยังไงวะ
ใครกูอยู่แล้ว
ใครเป็นโบกี้รถ
โบกี้รถไฟอย่างนั้นเหรอฉันแอบได้ยิน
ผมเอง
ปล่อยไปก่อน
ไม่แต่ประเด็นคือตอนที่พี่อังบอกว่าอยู่บนก็อยู่ล่างพอพี่อังอยู่ล่างก็อยู่บนพี่อังนี่เชื่อไม่ได้
ว่า
ทำไมมองพี่เป็นคนอย่างนั้นพี่ออกจะจริงใจใส่ซื่อบริสุทธิ์
เขาเรียกรู้ดีพี่
เขาหลุดปาก
ด่านนี้
ไอเกโดฮือเกโด เกริกาซึเด
ที่ที่เนี้ย
อะไร ฉันจะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดให้ได้เลย
ไม่หาไม่เจอวะ
กี้มึงเดินผ่านมึงมาเลยไหม
ใช่เหรอพี่จริงป่ะ
หัวรถไฟฟ้าเลย
เดินผ่านเลยอยู่หน้าโกดัง
พี่มันไม่ควรอยู่ตรงนี้นะของผมเนี่ย
พี่ว่ามันอาจจะมีที่เนียนอยู่นะไหม
พี่ถามจริงของผมคือมันไม่ใช่พี่มันไม่ใช่จริง
ติดใจอะไร
นั่นแหละ
หรือว่าอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
สวยสวย
ได้เหรอวะพี่
นี่ ได้
ได้
ผมพูดหยาบๆนะ
โดน
มีแต่ควายที่ไม่รู้พี่ ผมขอเลยนะถ้าใครเห็นผมนะผมกรุณาทำตามสิ่งที่ควรจะทำก่อนโอเคปะ
ไม่เห็น
คือยิงใช่ป่ะ
ไม่ใช่
อันนี้นี่ไงแคนดี้ใช่ป่ะ
อะไรวะ
เนี่ย
เดี๋ยว
บันไดขึ้นชั้นสองเนี่ย
โอ๊ตลองเดินขึ้นลองเดินขึ้นลองเดินขึ้นก่อนเผื่อมันมีอะไรดี
เดินขึ้นได้มันเดินขึ้นได้เดินขึ้นได้เดินขึ้นได้
ขึ้นมาได้มันเหยียบหัวเลย
เดินขึ้นได้
ขอเปลี่ยนรอบหนึ่งขอเปลี่ยนรอบหนึ่ง
มันเดินขึ้นได้เหรอวะมันไม่ได้โดน
ไม่ได้ไม่ได้มันกระโดดเหยียบหัว
อุ๊ย
ไม่รอดแต่พี่ไม่รอด
ไอ้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
งง
ปล่อย
โอ้โห
เฮ้ยไหม
โหดปะ
พี่ว่าไม่น่ารอดหรอกตรงเนี้ย
ใช่เหรอพี่รอดดิ
จริง
รอดพี่เชื่อผม trust me
พี่ว่ายากอ่ะ
คนที่บอกไม่เนียนแสดงว่าคุณต้องไปตัดแว่นซะ
ไอ้สองคนนี้นะแม่งเหมือนกับมาด้วยกันจริงๆอ่ะบุกการซ่อนเหมือนกันเป๊ะๆเลย
ไม่หนะผมบอกเลย
เต่าเลยกับอาซากุระโยครับ
เดี๋ยวนะ
พี่จอยผมขอโทษพี่
ไหนวะ
ผมขอโทษครับผมไปพี่ผมเตาโยยครับโยยครับ
ลาก่อนโย
เดี๋ยว
โยยครับ
ลาก่อนโย
โยพาไปหาเรนดิ
อย่ามายุ่งกับกู
ได้เดี๋ยวผมพาไปไอเคกูขอโทษมึงจะไม่ต้องตาย
ไอ้ไม้ยาไอ้ตายา
ตายซะเถอะมึงไอ้เหี้ยแก
ตัวไหนตัวไหน
ไอ้ไม้มึงยาไอ้ไม้
ในสุดพี่มุมสุดพี่จอยมุมสุดพี่ข้ามมันก่อนพี่ข้ามก่อนเลยตรงเสาน่ะ เสามุมสุดพี่
ไอ้ไม้มึงแกง
พี่มันมีเวลา10 วิกว่ามันจะเปลี่ยนพี่ยืนดู
โอ้โหไอ้เวนไอ้ซากุระโยแวน
ไอ้แค่นี้ไปไอ้ยาแล้วไอ้เคตายไอ้สัตว์
ไอ้มันตายแล้ว
ไอโย กูโดน
จุกจนอย่างนี้เหรอ
พี่ผมจู้เลยทั้งวันพี่อย่าลืมผมเป็นเมนออกเทนพี่ยี่ฮิ
โอ้ยพี่จอยแตกแล้ว
ว ยี่ฮิ ว
พี่จอยแตกแล้วบอกเลยนะ
เอามีดฟันพี่จอยต้องเอามีดฟัน
คนจริง
อ้า อย่าโดน
เอามีดฟันเอามีดฟัน
ได้ไหมชอบไหม
เย็ดแมมเย็ดแมม
ไอ้เหี้ย
มีนกกระจอก
อยู่ขอบประตูอ่ะ
อุ้ย
คนนี้ใครอ่ะสู้ๆนะ
ฉันเอง
นิดเดียวไหมนิดเดียวอดกันไว้อดกันไว้นิดเดียว
หมายถึงนิดเดียวรอดนะพี่
นิดเดียวแตกแน่นอน
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ตรงนี้ตรงนี้มาตรงนี้นี่มา
ไอ้ไม้ฉลาดนั่นแหละ
โอ้โหพี่ชมอีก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 
ไม้มันโผล่มันโผล่
โอเคพี่ว่าเราต้องหาให้เจอแล้วอ่ะ
ไอ้มันโผล่เนี่ย ผมวิ่งหาก่อนเลย
พี่ว่ามันอยู่ในโกดังว่ะ
อุ้ย ต้องใช้ snipe ต้องใช้ snipe
เอ๊ะ เอ๊ะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
เอ๊ะ
เจ็บไปแล้วโอ้ย
แคนดี้ไม่เอาอันนี้
ว่าเกตายแน่นอน
โอ้ย
เกมทำอะไรเนี่ย
คือ พี่จะบอกว่าพี่
ไอ้เหี้ยตีไม่ได้
นี่มาก่อน
ตันพี่
พี่เคทำอะไรไม่มี
ไม่ไอเคมึงรู้หรือเปล่าว่าเวลามึงชนอะมันสั่นแบบกูชนหน้ามึงหน้ามึงก็เบี้ยวไอเค
เอาล่ะ โอ้มะระกึกกึยโอชิวบอกเลย
ไอสัตว์ติด
ยืนเหมือนจะเห็นนะแต่ไม่เห็น
ทุกคนติด
ไม่แล้วทำไมแบบว่า
กูติด
เปลี่ยนยังเนี่ยของอ่ะ
เปลี่ยนแล้วแล้วตัวพี่ก็บั๊กขยับไม่ได้ด้วย
บอยเดินชนประตูออกไปไอ้บานนั้นมันจะหลุดแล้วนะบาน
ไอ้ไม้มึงเปลี่ยนร่างแล้วมึงเปลี่ยนร่างเราเหรอ
โอ้ ต่อให้พี่เคชนประตูหลุดเขาก็หาไม่เจอหรอก
หลุดแล้วพี่เคมันหลุดแล้ว
นี่เห็นปะก็บอกแล้วว่าของมันบั๊กนะเกี่ยวกัน
ไอเคคือเอาจริงนะถ้ามันมีคนอยู่ตรงแถวนี้จริงๆนะมันควรตายได้ไรถ้ามึงเปิดประตูขนาดเนี้ย ไอ้เหี้ยกูติดไอ้สัตว์กูเดินไม่ได้ไอ้เหี้ยมันเดินไม่ได้